มาค่ะลูกค้า วันนี้นะคะทางบริษัทเอโอของเรานะคะ ขอเสนอนะคะ เป็นตัวไฟสปอตไลท์รุ่น เอ็ม ดับเบิลยู สิบ หนึ่งพัน วัตต์นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ ขนาดตัวโคมนะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบเอ็ดคูณสองร้อยหกสิบสามมิลลิเมตรนะคะ ลูกปัดโคมไฟ เอส เอ็ม ดี แอล อี ดี นะคะ อย่างดีนะคะ สี่ร้อยแปด ดวงนะคะ ลูกค้า ให้ความสว่างกระจายเป็นวงกว้างมากเลยค่ะ ความจุของแบตเตอรี่นะคะ จะอยู่ที่ สามจุดสอง โวลต์ สิบสี่ แอมป์นะคะ ส่วนตัวแผงโซลาร์เซลล์นะคะ จะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบคูณสามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะคะทำมาจากโพลีคริสตัลไลน์อย่างดีเลยค่ะลูกค้า พลังงานแสงอาทิตย์ หก โวลต์ สิบห้า วัตต์ ระยะชาร์จไฟอยู่ที่ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะคะ ตามสภาพอากาศใช้งานได้ถึง สิบถึงสิบห้า ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ภายในกล่องของเรานะคะ จะแถมให้เป็นแคตตาล็อกคู่มือการใช้งาน รีโมทถ่าน น็อต แล้วก็ขาไว้สำหรับยึดกับแผงนะคะ สินค้าของเรารับประกันหนึ่งปีเต็มนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกลัวว่าสินค้าจะไม่ถูกตรงปกถูกหลอกถูกโกงนะคะ เพราะว่าทางบริษัทของเราเนี่ยสามารถให้ลูกค้าแกะเช็คสินค้ากับทางขนส่งก่อนได้ค่ะ เพราะว่าและก็มีเก็บเงินปลายทางแล้วก็จะส่งฟรีนะคะ จากปกติ หนึ่งพัน วัตต์ของเรานะคะ จะขายอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า บาท แต่ถ้าลูกค้าสั่งซื้อกับเพจนี้เราลดให้เลยค่ะ เหลือ เก้าร้อยสามสิบห้า บาท ย้ำนะคะ เก้าร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นไม่บวกเพิ่มแล้ว หากลูกค้าท่านใดสนใจทักแชทเพจหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าหกสาม เจ็ดสามสามหก ได้เลยนะคะ ทางเรายินดีให้บริการค่ะ